สวัสดีค่ะค่ะพบกับผอ.น้อยผอ.กองสวัสดิการสังคม สังกัดเทศบาลตำบลบ้านด่านอำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะวันนี้ผอ.น้อยมีเรื่องที่จะมาประชาสัมพันธ์ในเรื่องของการขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุสำหรับหลายๆท่านนะคะค่ะส่งวันเดือนปีเกิดเข้ามาให้ดูให้ว่าลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ในเดือนไหนค่ะผอ.น้อยก็ทยอยทยอยตอบนะจ๊ะค่ะก็เอ่อท่านหนึ่งท่านบอกว่าท่านเกิดวันที่สามสิบเกิดวันที่สามสิบธันวาคมสองห้าศูนย์เก้าลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ในเดือนไหนค่ะวันนี้ผอ.น้อยมีคำตอบให้เลยนะจ๊ะสำหรับท่านที่เกิดวันที่สามสิบธันวาคมสองห้าศูนย์เก้าท่านสามารถที่จะขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ตั้งแต่เดือนตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเป็นต้นไปซึ่งเดือนตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเป็นเดือนแรกของปีงบประมาณสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าท่านลงทะเบียนผู้สูงอายุในช่วงนั้นท่านจะอายุห้าสิบเก้าปีในปีงบประมาณสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าเพื่อที่จะขอรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในปีงบประมาณสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบตามระเบียบเลยก็คืออายุครบหกสิบปีในเดือนไหนเดือนถัดไปท่านก็จะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะจ๊ะค่ะสามสิบธันวาคมสองห้าศูนย์เก้าลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ตั้งแต่เดือนตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเป็นต้นไปไม่ควรให้เกินเดือนธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าเพราะอะไรเพราะว่าพอนาเองไม่อยากให้เสียสิทธิ์แม้กระทั่งเดือนเดียวท่านสะดวกช่วงไหนท่านไปลงทะเบียนผู้สูงอายุได้เลยนะจ๊ะสำหรับท่านที่สอบถามมาสามสิบธันวาคมสองห้าศูนย์เก้าลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ตั้งแต่เดือนตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเป็นต้นไปไม่ควรให้เกินเดือนธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าเพราะว่าท่านลงไปแล้วท่านก็จะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุถัดจากเดือนที่ท่านอายุครบหกสิบปีบริบูรณ์ท่านอายุครบหกสิบปีบริบูรณ์ในวันที่สามสิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าเพราะฉะนั้นเดือนแรกที่ท่านจะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุท่านจะเริ่มได้รับตั้งแต่เดือนมกราคมสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเป็นต้นไปซึ่งเดือนมกราคมสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเป็นเดือนที่อยู่ในปีงบประมาณสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเป็นไปตามระเบียบกันเลยนะจ๊ะก็คงจะชัดเจนสำหรับท่านที่สอบถามมาไปลงที่ไหนไปลงที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นอบต.เทศบาลหรือสำนักงานเขตณภูมิลำเนาที่ท่านมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านนะจ๊ะเอกสารหลักฐานที่ท่านจะต้องนำไปบัตรประจำตัวประชาชน ทะเบียนบ้านที่เป็นฉบับปัจจุบันหน้าสมุดบัญชีเงินฝากธนาคารได้ทุกธนาคารได้ทุกธนาคารทั้งนี้ทั้งนั้นต้องดูด้วยนะจ๊ะว่าบัญชีของท่านมีการเคลื่อนไหวไหมเลือกเอาธนาคารใดธนาคารหนึ่งบัญชีใดบัญชีหนึ่งที่มีการเคลื่อนไหวถึงคราวที่ท่านจะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุกรมบัญชีกลางจะได้โอนเงินให้ท่านโอนเงินให้กับผู้มีสิทธิ์ได้สำเร็จนะจ๊ะเคสนี้เกิดขึ้นที่ส่วนราชการที่ผอ.น้อยปฏิบัติราชการอยู่ค่ะบัญชีตอนที่นำมาลงทะเบียนผู้สูงอายุไม่ทราบว่าบัญชีตัวเองโดนปิดนะคะเดือนแรกที่จะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุกรมบัญชีกลางโอนเงินไม่สำเร็จไม่เสียสิทธิ์แต่จะเสียเวลานะจ๊ะค่ะก็ฝากไว้สำหรับท่านที่จะไปลงทะเบียนผู้สูงอายุกันนะคะค่ะหรือท่านใดที่จะสอบถามผอ.น้อยเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นการขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุไม่ว่าจะเป็นการลงทะเบียนผู้สูงอายุลงไปแล้วจะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุตั้งแต่เดือนไหนปีพศไหนเป็นต้นไปไม่ว่าจะเป็นการย้ายภูมิลำเนาย้ายภูมิลำเนาอย่างไรสิทธิ์จะได้รับต่อเนื่องจากที่เดิมแล้วมาที่แห่งใหม่ใต้คอมเมนต์ส่งคำถามมาได้เลยทุกคำถามที่ส่งมาผอ.น้อยเองตอบทุกคำถามไม่มีคำถามไหนที่ค้างตอบอย่าลืมกดติดตามผอ.น้อย ชาแนล ท่านจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆกันนะคะค่ะสำหรับในคลิปนี้ผอ.น้อยต้องกลับลาไปก่อนพบกันในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ